ไปต่อกันที่อีกหนึ่งกำลังหลักในวงการสาธารณสุขนะครับก็คือพยาบาลนะครับในส่วนของทางสภาการพยาบาลได้มีการเปิดเผยถึงปัญหาการขาดแคลนพยาบาลและอาจารย์พยาบาลเป็นจำนวนมากนะครับมีการเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งโครงการผลิตนะครับในการเพิ่มบุคลากรสาขาการพยาบาลศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมทั้งมีการเร่งบรรจุพยาบาลวิชาชีพให้เป็นข้าราชการทั้งหมดโดยตั้งเป้าว่าจะสามารถผลิตพยาบาลให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อปีครับ เรื่องนี้นะครับทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เข้ารับฟังข้อเสนอจากสภาการพยาบาลในระยะเร่งด่วนโดยเร่งรัดให้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนำโครงการเพิ่มผลิตบุคลากรสาขาพยาบาลศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเพื่อสนับสนุนงบประมาณเพื่อการผลิตพยาบาลเพิ่มและเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอวและสภาการพยาบาลเพื่อวางแผนการเพิ่มพัฒนาอาจารย์พยาบาลการดูแลในเรื่องของกำลังคนพยาบาลวิชาชีพไว้ในระบบและลดภาระงานของพยาบาลที่สามารถมอบหมายให้ผู้ช่วยพยาบาลทำได้ด้วยความปลอดภัยตามมาตรฐานวิชาชีพ
โดยเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนนโยบาย หนึ่ง ผู้ช่วยพยาบาลต่อ หนึ่ง หมู่บ้าน เพื่อรองรับการดูแลประชาชนในพื้นที่ และควรกำหนดตำแหน่งพนักงานราชการเฉพาะกิจ เพื่อดึงดูดพยาบาลวิชาชีพที่เกษียณอายุ และมีความพร้อม มีทักษะสูง ให้กลับเข้ามาทำงานเฉพาะด้านอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนวิชาชีพที่เกษียณอายุในแต่ละปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ทางด้านของคุณสมศักดิ์ก็ได้กล่าวภายหลังการมอบนโยบายสภาการพยาบาลนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้นำข้อมูลจำนวนพยาบาลและความต้องการเข้าไปรายงานเพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การแก้ไขทั้งระบบโดยในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะได้เข้าไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงการเพิ่มพยาบาลและปัญหาต่างๆส่วนความคืบหน้าร่างกฎหมายที่กระทรวงสาธารณสุขจะออกนอกระบบนะกพซึ่งร่างดังกล่าวใกล้จะเสร็จแล้วและมีโอกาสที่จะทำให้การบรรจุตำแหน่งข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นซึ่งเมื่อร่างกฎหมายดังกล่าวเสร็จก็ต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีและนำเข้าให้สภาพิจารณาตามลำดับครับ